อ่ะครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีโอปอจ้า
ครับมาด่วนๆมาด่วนๆนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ มีเสื้อร์ไผ่เนาะค่ะ เลขซองเนาะค่ะ เลขซองคุณแม่ใจดีนะคะ
เขาส่งมาเหรอเบิกทรัพย์
มื้อนั่นเพิ่นปล่อยบ่เบิดแม่นเพิ่นกักไว้เพราะว่าคันปล่อยไปย้านมันอั้นย้านคนเบิ่งหลายเพิ่นว่า
ว้า อืม
กะขออนุญาตเด้อค่ะ คุณแม่เพิ่นโทรมาบอกเมื่อกี้เนาะค่ะ เกือบว่าบ่ได้รับสายเพิ่นค่ายากเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้
ครับ อืม
คือเลขซองงวดที่แล้ว เพิ่นเอามาจากในกรุงเทพนั่นล่ะอยู่ใกล้ๆแถวๆพุ่นละ แถวเพิ่นออกพุ่นละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าซองละหลายปานใด ซองของคุณแม่นี่คือ คุณแม่เพิ่นเอามา เพิ่นกะว่าหลายบาทอยู่ เพิ่นเอามาปันพี่ปันน้องเขาเจ้าถืกเขาเจ้าก็มาใส่ซองซอย คือเพิ่นต่างทำบุญนะเพิ่นจะบ่เรียกร้องอะนะเพิ่นจะบ่เรียกเก็บเอาเงินเพิ่นว่า แล้วแต่ งวดที่แล้วพี่น้องเราถือ100,000เนาะพี่น้องเราก็ให้10,000สินะให้คุณยายใจดีเพิ่นน่ะ ให้10,000ให้ไปเป็น สมทบ คือให้เป็นสินน้ำใจก็ว่าสันทอเนาะเพราะว่าอันซ่องเพิ่นก็เอามาแพงอยู่ แต่ว่าเบิกทราบบ่เว้าดอกซ่องเท่าใดเดี๋ยวเขาสิว่ามันเวอร์วังเนาะ คุณแม่ก็ว่าบ่ต้องไปบอกเขาดอกว่าซ่องเท่าใดแม่อยากทำบุญให้ FC นำงวดนี้สิเป็นจังใดเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เบิกทรัพย์เอาผู้เดียว อย่าฟ้าวออกเด้อเบิกทรัพย์เพิ่นว่าให้มันถือก่อนเพิ่นว่างวดที่แล้วนั่นเด้ โจดไว้ยังบ่ทันได้ลืมเลยเนี่ย
อย่าปากนี่บอก
เอาเพิ่นบ่ให้บอกให้สิหลงบอกหั้นนะงวดที่แล้วนะเพิ่นบ่ให้บอกไผเพิ่นว่าให้มันถือซะก่อน
อ๋อ
จังค่อยเว้าให้คนฟังเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม
อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อเบิกทรัพย์ได้4-5,000คุณแม่คะย้อนไปหยังคือซื้อหน่อยแท้เพิ่นว่า บางคนเนาะ
หักลบกบนี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะ
900กว่าบาทซื้อเลขว่า4,000ว่าบ่ซื้อได้นี่ยังเบิด4,000เพิ่นก็เลยว่า พระเจ้าเลยโทรมาเบิกทรัพย์ก็คือซื้อหน่อยแท้มันว่า โอ้ยคันข่อยฮู้จักว่ามันสิออกนั่นข่อยก็นำเอามันขายหน้าทงไงพุ่นน่ะซื้อเนาะสิไปจักว่ามันสิออกเนาะ
ฝากบอก FC นะเบิกทรัพย์
ฮะ
ใครมีเลขเด็ดมีเลขซองมีอะไรโทรมาบอกได้นะฮะ
โอ้ เออแม่นอยู่ดอกแต่ว่าแบ่งปันได้แต่ว่าอยากฟังเสียงแม่จักหน่อยนะ
โทรมาแบ่งปันได้เนาะ อืมใจอยากฟังเสียงด้วย
แต่ว่าอัน เบิกทรัพย์ก็สิเว้าว่ากี่เจ้าเพราะว่าอันเจ้านี่เพิ่นรับอีหลี เป็นเลขซองรุดวงในเพิ่นว่าจักในไสดอก
อืม
เนี่ยให้เบอร์โทรไว้เทิงนี้เนาะ
เดี๋ยวจะคัดออกมาให้เนาะสำหรับใครที่แม่นๆเนาะ
แต่ว่าเพิ่นมีตัวหนึ่ง เพิ่นปล่อยให้05แม่นบ่มันมีตัวกันของคุณแม่ว่าเดี๋ยวใกล้ๆมื้อจังบอกถ้าแม่บอกไปตัวนี้ตัวกันมันสิอั้นเพิ่นว่า
อืม อืม
ก็เลยว่าใกล้มื้อแล้วเพิ่นได้โทรมาบอกซั่นเด้
อืม
เดี๋ยวให้เบอร์โทรกัน
เบอร์โทรใครเบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์นี่ล่ะ
อ๋อนึกว่าเบอร์โทรแม่
ว้ายเพิ่นมาสิให้เนาะ
อืม เบอร์โทรเบิกทรัพย์นะครับเด้อ
เพิ่นก็ย้านเพิ่นเดือดร้อนคือกันเนาะถ้ามันแตกสามตัวมา เขาก็สิฮู้ว่าผู้ใดส่งนะ ฟังแต่ว่าเลขหลุดแน่ เว้าถึงว่าเป็นปีแล้วเด้เพิ่นบ่ให้เบิกทรัพย์มา สุเที่ยนั่น ปีกายนี่เพิ่นให้ดูอยู่แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็สิมาเก็งใส่เลขเบิกทรัพย์จังซี้นะเว้าถึงว่าเลขเพิ่นน่ะ บ่ค่อยหลุดโดนๆจะหลุดเที่ยคันหลุดก็ย้อนเลขดังนะแหมเลขมันดังแล้วมันก็เลยเคลื่อนนะแหม
แต่ว่าตัวนี้ดังแล้วนะ 953เนี่ยดังนะ
สิเป็นจั่งซั้น เอาคือสีดังเบิกทรัพย์มันก็ปล่อยได้จักมื้อเป็นอาทิตย์แล้วบ่
อืม ใช่ดังดังอยู่นะ
เบิกทรัพย์ปล่อยไปเป็นอาทิตย์แล้ว
อืม
เลขตัวนี้น่ะนะว่าแม่น ปล่อยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนาะ
ครับ
เบิ่งกันเด้อ ดังละสำบ่พี่น้องเพิ่นแฮงว่า <laughs> ใหญ่มันดังเด้อเพิ่นว่า
อืม
มันเลยเบิกทรัพย์เลยว่า มันบ่ดังดอกว่าซั่น เบิกทรัพย์บ่ค่อยมีคนเบิ่งว่าซั่นคนเบิ่งหลายเติบอยู่เด้นี่ในวันที่เท่าไหร่เฮาปล่อยไป5วันที่แล้ว ปล่อยไปแต่5มื้อที่แล้วคนเบิ่งอยู่30,000กว่า ปรากฏว่าพอเบิ่งหลายหลาย
อืม
<laughs> แม่เราว่าอย่าให้ดังแฮงเด้อลูกเพิ่นว่า
โอ้
มันสิอยู่ยากเพิ่นว่า
<laughs> ขอบคุณคุณแม่เนาะที่แบ่งปันเนาะ
คนเบิ่งบ่หลายดอกแม่ 30,000กว่าคนหนึ่ง
อืม ครับ
มีตัวกันนะคะ ตัวกันนี่กะเพิ่นก็ซื้อนักสูสีตัวเต็มเพราะว่า เลขคันมันดัง ถ้ามันดัง มันสิหลุดมาตัวนี้มันสิบ่หนีกันเด้อพี่น้องสิขึ้นสิลงอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า คือถ้าเลขดัง จนหาซื้อไม่ได้เพิ่นสิ ก็มักลุยสังเกตเนาะ มันสิลุยขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งไปจังซี่นะให้พิจารณาเอา
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าแม่มีตัว กัน แต่ว่าแม่บ่ได้บอกอีหล่าแม่สิบอกมื้อนี้ล่ะ FC ย่านเพิ่นบ่ถือคันเกิดว่ามันออกตัวกันเพิ่นว่าจั่งซี้ FC ก็ซื้อไว้พอฟังเด้อเพิ่นว่าเพราะว่า
เป็น ดูเป็นแนวทางเนาะดูเป็นแนวทางนะครับ
เบิ่งเป็นแนวทางเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยเอามาออกช่อง จักเที่ย เพิ่นเพิ่งมาออกช่อง
ออกช่องอย่าหลุดเด้อคุณแม่เด้อ
หันแล้ว
เออไปออกช่องทีไรหลุดทุกทีเนาะ
เบิกทรัพย์ก็อยากให้ FC เบิ่งนำนะว่าเลขเพิ่นมันสิแม่นบ่แม่นเพิ่นได้ว่าแม่บ่เคยออกช่องจักเที่ยซุเที่ยแม่อักซื้ออยู่ผู้เดียวซื้อแต่ในวงพี่น้องเพิ่นว่าคันได้มาก็ปันใหญ่ปันน้องซื้อ
อืม ครับ เอา FC
มันก็บ่อั้นเนาะ
ดูก่อนก็ได้ FC ดูก่อนเนาะอย่าเพิ่งอันนี้ดูก่อนนะครับ
จ้ะคันผู้ใดซื้อไว้พอฟังก่อนก็ได้เพราะเฮาเอาออกช่องหลังงวดแรก คุณแม่เพิ่นร้อยซื้อแต่ผู้เดียว เพิ่นเลยอยากให้เบิกทรัพย์ย้อนว่าเบิกทรัพย์อยากไปสร้างวัดหลายหม่องเนาะโอปอเนาะ
แต่เลขก็ไม่หลายหางเนาะ
ก็ ครูบาอาจารย์หลายหม่องเพิ่นก็กำลังสร้างเพิ่นก็ขอ เบิกทรัพย์มาว่ากันถืกเลขก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่เด้อเพิ่นว่า
อื
ก็อยากไปสร้างวัดนำเพิ่นเสร็จแล้วบาดนี้
ม ครับเพิ่มมาคือตัวไหนเบิกทรัพย์15นี่เหรอ
15แหม
โอ้
โตกันแหม
ครับ
05นี่ทุ่มไว้หลายเพิ่นว่า
มี FC คอมเมนต์มาอยู่นะเบิกทรัพย์
โตกัน 15ฮะ
FC คอมเมนต์มาอยู่ว่าให้ตัด59ด้วย
ว่า แม่นจังบ่
ไม่รู้เขาคอมเมนต์มา
เอาเพิ่นก็ให้ตัดเอาเองดิ
ตัดเอาเองดีกว่านะครับ FC ครับ
นี่สิเฮาตัดให้
ไม่เอาของแม่บ้านนั่นแหละ
ก็ของแม่แต่ว่าข้างบนน่ะแกให้ตัดเอาเด้
เออ อืม
แต่ว่าก็
อย่าลืม59ก็ว่าอย่างเงี้ยนะ
เพิ่นก็ว่า เอา
เขียนไว้หน่อยตัด
59เอาโอปออยากตัดแต่ว่าก็ FC ก็ต้องได้ตัดเอาอะเพราะว่า
ตัดเอาด้วย FC
เบิกทรัพย์สิบ่ค่อยตัดให้คุณแม่เพิ่นก็บ่ค่อยตัดให้นะ
ครับ
อุ้ยตรงเลขเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ได้950กันตัดออกมา95ก็มาตรงเลขเบิกทรัพย์
มันตัวเดียวกันมันตัดเล่นเอาอะไรเขาคอมเมนต์มานะครับก็เลยมาอ่านให้ฟัง
โอ้เขาคือแสดงว่าตัวนี้เขาชอบ
เขาชอบ <laughs> น่าจะ
เขาชอบเขาให้ตัด แต่ว่าแม่ให้ตัดเอานะสามตัวน่ะสามารถลงมาล่างได้
ครับ
มันสิออกวนไหม
อืม
เออมันสิออกวนบ่ขึ้นบนกับลงล่างบางคนก็ ถามว่าซื้อบนซื้อล่างซื้อล่างซื้อบนเพิ่นว่า
อ
มันืแต่ตอบบ่ถึงเนาะอันเนี้ยเพิ่นหมุนติ้วติ้วอยู่กองสลากพุ่นเนาะ
ม เราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะถูกหรือมันไม่ถูก
มันสิลงบนหรือลงล่างเฮาก็บ่ฮู้นะ
ใช่ครับ
เพิ่นสิหมุนไปจังใดเฮาก็บ่จักแล้ว
ครับผม
ก็กันไว้บนล่างหั่นล่ะเลขหน้าลอตเตอรี่เลขท้ายลอตเตอรี่นั่นซื้อเป็นได้เบิดเด้
ครับก็เป็นแนวทางเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
เป็นได้หมด จ้าเพราะว่าสถิติเก่านี่แม่ก็หลายงวดอยู่แต่เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกช่องนะ
คุณแม่ใจดี
สา ธุให้แตกในเด้อคุณแม่นี่ให้มันแต่ว่าคุณแม่เรามั่นใจ 05แต่ว่าแม่ว่าขอให้มันออก05กับ15เนี่ย
อืม
แม่สิได้หลายเพิ่นว่า เพราะว่าเราซื้อลางเราเหมาลอตเตอรี่ไว้หลายใบ
อืม ครับ
หรือคือเราไปเหมามันอยู่แถบนั้นนะเราบ่ให้เหลือจักแผงเลยแล้วว่า
อืม
ขอให้มาลางเราสิได้เต็มๆแล้วว่า
ครับผมเอา
คันมาบนนี่ก็ลองเบิ่งเนาะ
ยังไงก็ขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผม
อ่ะ ให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะเลขนี้เพิ่งหลุดนะคะตัวกันค่ะ
ครับหลุดมา
หางเดียวคือ05แต่ว่ากันคือ
ครับ
15กันขึ้นคือกันว่ามันขึ้นตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ
เออ ค่ะขอบคุณได้หลายให้
ครับ
รวยสุผู้สุคนเด้อค่ะถ้าถูกวันหน้าเจอกันใหม่จ้า
หรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจอยากจะ
สวัสดีค่ะ
แบ่งปันก็สามารถโทรมาได้นะครับผม
โทรมาได้นี่ 0928618214 add ไลน์มาก็ได้จ้า
รับสายทุกสายนะครับ ใช่เผื่อเราจะได้มาแบ่งปันแนวทางให้ FC ทางบ้าน
จ้าแต่ว่าอันเบิกทรัพย์ขอสัมภาษณ์เสียงสดแน่นะบ่เห็นหน้าก็เอาเสียงเอาเนาะ
นะฮะ ครับผม ครับเอา
จ้ามีเลขเด็ดดีๆเลขหลุดก็เอามาเลย
มาครับผมเราก็นำเสนอไปที่
จ้า
FC นำเสนอมาเราก็นำเสนอไปแบบนั้นนะครับขอบคุณเบิกทรัพย์ครับขอบคุณครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
จ้า จ้า